สวัสดีครับ ใครๆก็เข้าครัวและผมโป้งมาแล้วครับ เช่นเคยนะครับ เห็นผมเมนูที่เตรียมมาให้ง่ายแน่นอน และคุณทำได้อย่างเก๋ๆเลย เรายังคงอยู่ในเซตเมนู Cozy Comfort นะครับ วันนี้ใครๆที่ ชอบทานอาหารแนวเกาหลีนะครับ รวมกับอาหารเม็กซิกันนะฮะวันนี้ผมจัดให้นะฮะเป็น Mexi Korean Taco ส่วนผสมมีอะไรกันบ้างมาดูเลยครับ โอเคครับ Mexi Korean Taco นะครับนี่คือส่วนผสมของเราอย่างแรกผมเลือกใช้แผ่นทอทีญ่านะฮะเป็นแป้งข้าวโพดนะครับหรือคุณจะเลือกแผ่นที่มันเขาเรียกว่า nutrient กว่านี้ก็ได้นะฮะมันจะมีอีกประเภทหนึ่งที่เป็น wheat นิดนึง อันนั้นก็จะเรียกได้ว่า ให้พลังงานที่น้อยกว่านะฮะถ้าคุณอยากทานกิน clean ก็เลือกใช้แบบนั้นก็ได้ แต่ผมอยากทาน junk <laughs> นะครับอ่ะต่อมานะฮะที่เห็นอยู่นี่คือเนื้อนะครับคุณเลือกใช้เนื้อส่วนไหนก็ได้ตามใจเลยนะฮะอันนี้อย่างตัวผมเองเมนูนี้เนี่ยผมเลือกใช้เป็น beef trimming ด้วยซ้ำหรือว่าเศษเนื้อตัดแต่ง แต่เผอิญว่าเศษเนื้อตัดแต่งส่วนนี้มันดันเป็น flank ฮะสังเกตเส้นดีๆ ถ้าคุณรู้จักส่วนของเนื้อนะครับนี่คือ flank steak นะฮะหรือว่าส่วนชานท้องนะฮะโชคดีมากครับ จริงๆ flank ราคาสูง แต่ว่า ซูเปอร์มันดันแพ็คขายมาในราคาเศษเนื้อ ผมเลยจ้วงมาเลยนะครับต่อมาเขียวๆอยู่นี่นะฮะมาเป็นช่อเลยครับผักชีนะครับหรือ cilantro นะครับผมถ้าเกิดว่าแบบ British เขาจะเรียกว่า coriander ก็ว่ากันไปนะครับผักชีครับมาเยอะๆเลยนะครับต่อด้วย มะนาวนะครับ ไข่ หอมแดง นะครับที่เห็นอยู่แดงๆอยู่นี่นะฮะคือโคชูจังนะฮะหรือว่าซอสเกาหลีแล้วแต่จะเรียกกันแล้วกันนะฮะแต่เวลาถ้าคุณจะถามหาซอสตัวนี้นะฮะคือโคชูจังนะครับแล้วตบท้ายนะฮะเพิ่มความเป็น Korean เพิ่มความเป็นตะวันออกนิดนึงด้วยงาขาวแค่นี้เองคุณผู้ชมครับอัตราส่วนเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์ของเราครับ foodtravel.tv ครับผม โอเคครับเริ่มกันเลยฮะ Mexi Korean Taco นะครับมันก็กึ่งๆบาร์บีคิวนิดนึงคุณผู้ชมกระทะ warm ไว้เลยนะครับอย่างแรกที่ผมจะเอามา heat บนเตาของผมก็คือแผ่นทอทีญ่าอันนี้จะเห็นนะฮะว่ามันเริ่มกระด้างเริ่มแข็งแล้วนะฮะเมื่อกี้เราแกะออกจาก พลาสติก wrap นะพอโดนอากาศมันก็จะกระด้างทีนี้เราก็ปล่อยมันลงไปในกระทะนิดนึงเพื่อให้เขาคืนตัวหน่อยนะครับเพราะพวกนี้เวลาโดนอากาศแล้วมันจะกระด้าง ก็กลับไปกลับมานะฮะเหมือนแผ่นโรตีเหมือนกันนะ ให้เขาเริ่มคลายตัวนิดนึง ชิ้นนี้ไม่สวยเปลี่ยนใจเอาชิ้นนี้ดีกว่า เพราะจริงๆ ผมจะทำเสิร์ฟแค่ชิ้นเดียวพอร้านนี้ขายแพง <laughs> นะฮะเอามา heat บนกระทะนิดนึงก่อนนะครับ แอบเป่าด้วยเลยฮะให้มันมีสีนะเล่นมันบนกระทะอย่างนี้เลยคุณผู้ชม สีจะได้สวยๆนะฮะ สีสวยกับไหม้นี่มันต่างกันนิดเดียวนะฮะยังไงระวังด้วยคุณผู้ชมนะ กลิ่นเริ่มมา เป่าด้านนี้อีกนิดนึงนะฮะให้กลิ่นมัน หอมขึ้นมาเลยนะฮะสวยงามตามท้องเรื่อง โอเคทีนี้ผมจะเอาเจ้านี่ เอามาหลบไว้เลยฮะพักกระทะใบเดิมเร่งไฟให้ร้อนจัดเลยทีนี้ได้เวลาทำบาร์บีคิวแล้วนะ เกลือผมใช้โอเบ ปรุงสองด้านเลยคุณผู้ชม เกลือพริกไทยครับ ชวบ น้ำมันมะกอก โอเค เราลงน้ำมันมะกอกนี่กะพอประมาณนะฮะเราย่างนะครับไม่ได้ทอดเพราะถ้าเยอะเกินไปมันจะกลายเป็นทอด texture ที่ได้รสชาติที่ได้ไม่เหมือนกันนะฮะ โอเคลงเลยครับ เย้ ไฟร้อนจัดนะครับย่างให้ขึ้นสีสวยทั้งสองด้านแล้วเอาขึ้นพักเลยนะฮะผมจะให้ข้างในเขามีเดียมแรหน่อย จะสังเกตดีๆนะฮะกระทะเราจะสะอาดมากนะครับเพราะผมเอาเนื้อเช็ดไปหมดเลย อันนี้ผมไม่ได้กวนนะคุณผู้ชมแต่เจตนาเพราะว่าเราต้องการให้รสชาติทั้งหมดในกระทะเนี่ย เข้าไปในเนื้อนะครับและที่สำคัญถ้าคุณปล่อยให้เศษของน้ำจากเนื้อหรือว่าเครื่องปรุงมันเลอะกระทะอยู่นะฮะโดนไฟไปนานๆเข้ากระทะไหม้นะครับเทคนิคของผมเนี่ยผมจะชอบใช้ กระทะใบเดียว นะครับทั้งเมนู ทำซอสทำเนื้ออะไรเงี้ยรสชาติมันจะได้เข้าไปด้วยกันดังนั้นต้องระวังไม่ให้กระทะไหม้ฮะ ซึ่งตอนนี้ผมว่า เนื้อผมโอเคแล้ว ผมจะเอามาพัก ไว้เลยนะครับเอาหลบไปก่อน ปิดไฟเลยครับคุณผู้ชมทีนี้บนกระทะใบเดิมผมจะทำซอสนะครับซึ่งซอสของผม ส่วนผสมง่ายมากนี่แหละครับกลิ่นเกาหลีจะมาแล้ว ผมจะใช้โคชูจัง และก็น้ำเปล่า นะฮะเอามาเป็นส่วนผสม ลงไปเลยครับโคชูจัง โคชูจังคืออะไรโคชูจังก็คือซอสแดงที่ส่วนใหญ่คนเกาหลีเขาเอามา ทำในมื้ออาหารนะฮะไม่ว่าจะเป็นหมูเกาหลีนะหรือว่าแม้แต่เอามาทำกิมจิบางทีก็ใส่โคชูจังด้วยนี่แหละ นะฮะ เอาโคชูจังมาลงเจือกับ น้ำเปล่านะฮะในกระทะใบเดิมของเรานี่แหละ ฟุ้งฮะฟุ้งบอกได้คำเดียวว่าฟุ้งฮะ คุณผู้ชมหายไปไหนคุณผู้ชมอยู่ไหน หาคุณผู้ชมไม่เจอ นะฮะเนี่ยผมลงกระทะอย่างนี้นะฮะสุ่มเสี่ยงต่อการไหม้นิดนึงนะฮะแต่ว่า คนดีๆให้น้ำมัน คลึงเข้าไปด้วยกัน จริงๆถ้าเป็นไปได้ผมอยากได้พายไม้ นะเอามาใช้ในเมนูอย่างเงี้ยจะเหมาะนะฮะกลิ่นมันจะหอมด้วยแต่ไม่เป็นไรเวลาถ้าคุณใช้ช้อนนะครับมาคนในกระทะที่มีเขาเรียกว่าอะไรอะกระทะเคลือบก็ระวังนิดนึงแล้วกันเพราะว่า มัน จะทำให้ที่เขาเคลือบไว้อะหลุดออกมา พยายามอย่าไปขูดเยอะฮะ ผมลงน้ำแล้วโคชูจังเอามาล้างกระทะอย่างเงี้ยนะฮะกลิ่นเนื้อมันก็เข้ามาอยู่ในซอสของเรานะฮะผมลงน้ำเพิ่มหน่อย นอกจากนี้ผมยังจะลง งาลงไปด้วยฮะ คนไปด้วยกันเลย ยังครับยังไม่จบฮะเมนูนี้ซับซ้อนฮะ ล้อเล่นไม่ซับซ้อนหรอกง่ายผิวมะนาวลงไปด้วย หอมทีเดียว มันมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวมากคุณผู้ชมลงไปเลย ชึบ ผิวอย่างเดียวไม่พอ ผมจะเอา น้ำนิดนึงด้วย ให้มันเปรี้ยว ขึ้นมาหน่อย โอเค ประมาณนี้เลยอ่ะทีนี้เรามาดู ขั้นตอนการ เขาเรียกว่าปิดอัลบั้มแต่ก่อนที่จะ จัดจานนะฮะซอสเราพร้อมแล้วเนื้อแผ่นพร้อมเดี๋ยวผมหั่น หอมกัน ชวิงก็ให้ นี่คือตัวที่จะเพิ่มความเผ็ดซับซ่านนะฮะแล้วก็ให้ความสดชื่นด้วยกับจานนี้ของเรา หอมแดงเนี่ยนะครับ ไม่ต้องโซเต้ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้น หั่นมันสดๆเลยครับ โอเค หอมแดงพร้อมแล้วผักชีพร้อมแล้วทุกอย่างพร้อมแล้วนี่โอเคคุณผู้ชม จัดจานกันดีกว่ามา ได้เวลารับประทานแล้วคุณผู้ชมมาเริ่มกันเลยนะฮะโคชูจังสูตรพิเศษของเราป้ายลงมาเลยฮะ ละเลงบรรเลงลงมาเลย นะฮะโอ้น่าทานมากนี่คุณทำทานได้ในวันว่างๆของคุณจะเป็นบรันช์จะเป็นมื้อสายมื้อกลางวันมื้อบ่ายแล้วแต่คุณเลยทาไปก่อนอย่างนี้นะครับแล้วทีนี้เนื้อของเราดูนะฮะ เลือดซึมขึ้นมาเลยโอ้โหสวยงามน่าทานมาก นะฮะ หั่นเป็นชิ้นตอนๆอย่างนี้ มีเดียมแร คุณผู้ชม บอกได้คำเดียวว่าเด็ด เดี๋ยวผมจะขายทีมงานนะฮะ <laughs> มีคนหมายตาไว้แล้วนะ หั่นเรียบร้อยขโมยอีกชิ้นหนึ่งไว้ เด็ดมาก มาเรียงเลยครับ ประมาณนี้ หอมแดงครับโรยไปเลยข้างบน พูน ผักชีจ้ะ ผักชีส่วนตัวผมควรชอบทานอยู่แล้วนะผมจะลงให้มัน เป็นช่อๆดิบๆอย่างนี้เลยนะฮะ คนที่ไม่ชอบก็เสียใจด้วยนะพอดีพี่ชอบ <laughs> ผักชีสดนี่มันเป็นอะไรที่แบบเป็นรสชาติที่ หอมนะฮะแต่บางคนถ้าไม่ชอบคือเขาก็จะบอกว่าเหม็นนะอันนี้ก็ว่าไม่ได้นะ taste ใคร taste มัน ชุบชุบ ผมจะลงเกล็ดขนมปังอันนี้ผมบอกก่อนคุณผู้ชมมันไม่ได้มีอยู่ในวัตถุดิบหลักของเรานะฮะแต่ผมแอบเอามาแซมนะฮะจาก เมนูในเซตเดียวกันนะฮะใน Cozy Comfort เนี่ยนะครับผมจิกมาจากเมนู ชื่ออะไรนะ Margarita Prawn Barbecue <laughs> นะฮะต้องบอกให้รู้ก่อนว่าเดี๋ยวมาจากไหนวะ โรยลงไปเลยฮะเพิ่มความกรอบนิดนึงนะฮะ งา เพิ่มความเป็น งานะครับเพิ่มความเป็น Asian นิดนึงตุบเข้าให้ แวบเรียบร้อย Mexi Korean Taco ง่ายเร็วอร่อยลองทำดูครับเด็ดแน่นอนมื้อนี้พร้อมแล้วอย่าลืมเข้าไปติดตามดูนะฮะส่วนผสมอัตราส่วนเช็คได้ในเว็บไซต์ของเราครับ foodtravel.tv ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปด้วยกันนะครับสวัสดีครับ